สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ คลิปของดร.เจสกันอีกแล้วเนาะวันนี้นะดร.เจสนะก็จะมาพูดถึง โรคที่คนไทยเรานั้นเป็นกันเยอะมากนะคะ ก็คือโรคถุงน้ำดีอักเสบนะคะ และก็โรคนิ่วในถุงน้ำดีนะคะ ซึ่งหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนี้ก็คือการที่เรามีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ การที่เราทานไขมันสูงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าโรคนี้มันมีรายละเอียดอย่างไรนะคะ มีอาการอย่างไร แล้วก็วิธีการรักษานั้นเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ นะคะ โรคถุงน้ำดีอักเสบนะคะ ก็คือโรคที่เกิดขึ้นเมื่อเรามีอาการอักเสบบริเวณถุงน้ำดีหรือว่า gallbladder นะคะ อวัยวะ ตรงข้างๆตับนะคะ ทรงลูกแพร มีหน้าที่ในการกักเก็บน้ำดีนะคะ เพราะว่าน้ำดีเนี่ยเป็นของเหลวที่ตับผลิตขึ้นนะคะ โดยน้ำดีจะถูกส่งผ่านท่อน้ำดีไปยังลำไส้เล็กนะดูโอดินัม แล้วก็ไหลลงสู่ลำไส้ใหญ่นะคะ เพื่อช่วยในการย่อยอาหารจำพวกไขมัน ดังนั้นผู้ป่วยโรคถุงน้ำดีอักเสบมักจะมีอาการปวดบริเวณใต้กระดูกซี่โครงขวานะ ซึ่งเป็นตำแหน่งของถุงน้ำดีนั่นเองนะคะ อาการอักเสบนี้ก็จะมีเกิดจะปรากฏขึ้นนะคะ เมื่อมีนิ่วเกิดขึ้นหรือมีเนื้องอกหรือมีสิ่งกีดขวางอย่างอื่นอย่างใดเข้าไปในกีดเข้าไปขวางในท่อน้ำดีใหญ่หรือว่า bile duct นะคะ หรือว่าท่อถุงน้ำดีหรือว่า cystic duct นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะมาดูบริเวณตำแหน่งของถุงน้ำดีนะคะ อยู่บริเวณนี้นะคะ จะอยู่ติดกับตับนะคะ อาการของโรคเนาะ อาการของโรคนี้นะคะ ก็จะมีอาการปวดบริเวณช่องท้องนะคะ ทางด้านขวานะ แล้วก็มักมีอาการที่พบได้บ่อยก็คือบางครั้งก็จะเกิดปวดกลางช่องท้อง แล้วก็ปวดลามนะคะ ล้าวไปถึงหัวไหล่ข้างขวาเนาะ คนไข้บางรายนะคะ ก็จะมีอาการ มีไข้ขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกดนะ เวลากดเข้าไปนะ เวลากดต้องกดสอดเข้าไปอย่างนี้นะคะ จะกดเจ็บบริเวณ ใต้ตำแหน่งของถุงน้ำดีนะคะ รวมทั้งจะเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนนะบ่อยครั้งนะคะ แล้วก็อาการมักจะเกิดขึ้นเมื่อเราทานอาหารเสร็จนะ โดยเฉพาะอาหารมื้อที่มีไขมันสูงนะ บริโภคอาหารที่มีปริมาณไขมันสูงนั่นเองนะคะ ความเสี่ยงของโรคนี้นะคะ โรคนี้นะคะ ก็จะเกิดขึ้นนะ จากการอักเสบของถุงน้ำดีนะคะ โดยปัจจัยที่พบบ่อยก็มักจะเกิดการขัดขวางการไหลเวียนของน้ำดีนะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งจากนิ่วหรือเนื้องอกนะคะ แล้วก็ ไปขัดอยู่ในท่อน้ำดีนะคะ หรือการติดเชื้ออื่นๆก็เช่นกันนะคะ การติดเชื้อนะ เช่นHIV นะคะ เพราะเชื้อไวรัสเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยในการไปกระตุ้นให้เกิดโรคได้นะคะ เช่นเดียวกับความผิดปกติของหลอดเลือดนะ โดยเรามักจะพบว่าถุงน้ำดีอักเสบนั้นเกิดขึ้นได้ในกรณีที่มีความผิดปกติจากการไหลเวียนของเลือดมาสู่ถุงน้ำดีนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นผลจากโรคร้ายแรงบางชนิดนะ อันนี้ก็มาดู anatomy ของเจ้าถุงน้ำดีนะคะ ตรงนี้ก็คือ cystic duct นะคะ อันนี้ก็เป็น hepatic duct มาจากตับด้านขวา อันนี้ก็เป็น hepatic duct ด้านซ้ายนะคะ อันนี้เป็น common hepatic duct นะ อันนี้ common bile duct แล้วก็อันนี้ก็จะไปสู่ duodenum หรือว่าลำไส้เล็กนั่นเองนะคะ อันนี้บริเวณนี้ก็คือตัวถุงน้ำดีนะ อันนี้ก็ถุงของน้ำดีนะคะ ก็จะมี gallbladder neck นะคะ gallbladder body นะคะ แล้วก็ gallbladder fundus นะคะ อันนี้ก็คือน้ำแดงถุงน้ำดี อันนี้เป็น histology นะ เวลาเราเอา กล้องจุลทรรศน์นะคะ ขยายออกมานะคะ ขยายออกมาส่องเราก็จะเห็น เซลล์ต่างๆนะคะ เป็น epithelium cell นะอันนี้ แล้วก็เป็น simple columnar epithelium นะคะ อันนี้เป็น lamina propria เนาะ แล้วก็เป็นชั้นต่างๆนะก็จะมี nerve ด้วยนะคะ มี nerve มี connective tissue นะคะ มี smooth muscle fiber นะคะ อันนี้ก็สมมุติว่าเราเป็นนักศึกษาแพทย์นะเราเรียนแพทย์เราก็ต้องเรียนส่วนนี้อย่างละเอียดนะคะ สำหรับเราเป็นคนทั่วไปนะ กรณีแบบคนทั่วไปนะ เราก็ไม่จำเป็นต้องเรียนตรงนี้ละเอียดนักนะ เราก็มา ฟังหรือกันเรื่องอื่นกันต่อนะคะ เรื่อง โดยองค์รวมนะ โดยภาพรวมที่เราจะต้องรู้นะคะ การตรวจวินิจฉัยโรคถุงน้ำดีอักเสบนั้นแพทย์นะ ก็จะต้องมีการซักประวัตินะคะ แล้วก็ตรวจร่างกายโดยเฉพาะ ช่องท้องในบริเวณที่ถุงน้ำดีนั้นอยู่ หากมีแนวโน้มว่าจะเป็นโรคถุงน้ำดีอักเสบนะนั้นนะ เราก็ต้องตรวจเลือดด้วยนะคะ เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดนะ อาจจะเกิดจากการอักเสบการติดเชื้อนะคะ แพทย์นะอาจจะใช้วิธีการอื่นร่วมด้วยนะคะ เพื่อจะเป็นการหาสาเหตุที่แม่นยำและวินิจฉัยไม่ให้ผิดพลาดเนาะเช่น การตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องการ CT สแกนนะคะ หรือว่าหากเรามีสัญญาณอักเสบอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอักเสบแบบ เรื้อรังหรืออะไรก็ตามนะคะ เป็น chronic หรือว่าเป็น acute อะไรพวกนี้นะ ก็ต้อง วินิจฉัยให้ละเอียดนะคะ ต้องปรึกษาโดยแพทย์เอาละค่ะมาดูภาพนี้กันเนาะ ภาพนี้เนาะ ภาพนี้ภาพซ้ายนะ ซ้ายของจอนะคะ ก็จะเป็น นิ่วในถุงน้ำดีที่เกิดจากคอเลสเตอรอลนะคะ จะเห็นว่าเป็นก้อนเต็มถุงน้ำดีเลยนะ ก้อน ค่อนข้างจะมีลักษณะใหญ่แล้วก็เหลี่ยมนะคะ อันนี้คือนิ่วนะ นิ่วหรือ stone ที่อยู่ในถุงน้ำดีที่เกิดจากคอเลสเตอรอลนะคะ ก็จะเป็น สีเหลือง สีขาวนะคะ หรือสีเขียวนะคะ เกิดจากการตกตะกอนของไขมันนะ เนื่องจากคอเลสเตอรอลนั้นมันเพิ่มมากขึ้นในถุงน้ำดีนะ ที่เราเกิดคอเลสเตอรอลสูง ทานอาหารที่มีไขมันมากนั่นเองนะคะ ต่อมาอีกแบบหนึ่งอันนี้แบบขวามือ รูปขวามือก็คือ นิ่วที่เกิดจาก pigment นะคะเราเรียกว่า pigment gallstone นะคะ ก็คือเป็นเกิดจากเม็ดสีหรือว่าบิลิรูบินนะคะ บิลิรูบินนะคะ มากเกินไป ส่วนใหญ่ก็จะเป็น สีน้ำตาลนะคะ หรือสีดำนะ เกิดจากที่เรามีเจ้า บิลิรูบินเนี่ยมากเกินไปนะคะ เพราะว่าก็จะเกิดจากความผิดปกติของเลือดนะ โลหิตจางนะ คนที่เป็นโลหิตจางก็จะก่อให้เกิดชนิดนี้ได้นะคะ นิ่วชนิดนี้ได้นะคะ หรือตับแข็งนะ ทานแอลกอฮอล์มากนะ ดื่มเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์มากนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ ยังติดแอลกอฮอล์ก็ควรจะเลิกนะ ส่วนอีกแบบหนึ่งไม่ได้มีรูปมาให้ดูนะคะ เป็นแบบ mix นะคะ mix gallstone นะคะ ก็คือจะเป็นคล้ายๆโคลนเหนียวหนืดจากการติดเชื้อนะคะ infect นะคะ infection นะคะ ใกล้กับตับ แล้วก็ท่อน้ำดี แล้วก็ตับอ่อนนะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะว่า ในกลุ่มผู้ที่เสี่ยงเป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะคะ จะเป็นใครกันบ้างนะ เรามาฟังกันเลยนะ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเพศหญิงนะคะ อายุ 40 ปีขึ้นไปนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุนะ ทั้งหญิงทั้งชาย 60 ปีขึ้นไป คนที่มีภาวะอ้วนนะคะ น้ำหนักมากนะคะ ภาวะน้ำหนักเกินนะคะ เราก็ดูจากดัชนีมวลกายเนาะนะ ดัชนีมวลกายซึ่งตัวหมอเจสเคยได้เล่าไปแล้วนะคะ ในคลิปที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ผู้ที่มีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ นี่ค่ะ คอเลสเตอรอลสูงนะคะ โรคเบาหวานนะ การมีคอเลสเตอรอลสูงนั้นไม่ได้ทำให้เราเสี่ยงแค่การที่เราจะเกิด หลอดเลือดแดงแข็งหรือว่า atherosclerosis หรือว่าเกิดภาวะ ลิ่มเลือดอุดตัน หรือว่าเส้นเลือดแตก เส้นเลือดตีบ เส้นเลือดตีบในสมอง เส้นเลือดหัวใจตีบ แค่นั้นนะ ก็ยังทำให้เกิด นิ่วในถุงน้ำดีได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการควบคุมคอเลสเตอรอลเนี่ย การควบคุมอาหารนะ เป็นสิ่งจำเป็นนะคะ แล้วก็โรคเลือดจางนะคะ ธาลัสซีเมียนะคะ ผู้ที่ตั้งครรภ์หลายๆครั้งนะ การที่ผู้ที่ทานยาคุมกำเนิดนะคะ แล้วก็ผู้ที่ต้องทานฮอร์โมนทดแทนจากภาวะที่หมดประจำเดือนนะคะ หรือผู้ที่อดอาหาร เช่นถือศีลอด หรือว่าลดน้ำหนักตัวอย่างรวดเร็วนะ ผู้ที่ทานยาลดไขมันในเลือดบางชนิดนะ แล้วก็พันธุกรรมนะคะ ท่านที่มี family history นะคะ มีประวัติครอบครัวนะ อาการนะ อาการก็จะ แรกๆนะ ก็จะไม่แสดงอาการใดๆนะคะ หรือว่ามีบางอาการแต่อาจจะไม่ครบทุกอย่างนะคะ เราก็จะสังเกตเนาะ ก็จะมีท้องอืด แน่นท้องอาหารไม่ย่อย หลังจากทานอาหารไขมันสูงเป็น แล้วก็อาการก็จะเป็นๆหายๆนะคะ เป็นๆหายๆเป็นเรื้อรังนะคะ ปวดใต้ลิ้นปี่ชายโครงขวา ปวดร้าวที่ไหล่หลังขวานะคะ คลื่นไส้อาเจียนนะ เนื่องจากถุงน้ำดีติดเชื้อนะคะ มีไข้หนาวสั่นนะ มีอาการดีซ่านนะ ตัวเหลืองตาเหลืองนะคะ เมื่อมีก้อนนิ่วไปอุดตันในท่อน้ำดีนะคะ ปัสสาวะก็จะปัสสาวะสีเข้มนะคะ แล้วก็มีก้อนนิ่ว ที่อุดตันในท่อน้ำดีเมื่อไหร่ เวลาเรามีก้อนนิ่วไปอุดตันในท่อน้ำดีเมื่อไหร่ เราก็จะสังเกตว่าปัสสาวะเราก็จะมีสีเข้มนะคะ หรืออุจจาระจะมีสีซีดนะ เพราะว่ามีก้อนนิ่วไปอุดตันในท่อน้ำดีนั่นเองนะคะ ทั้งนี้นะคะ ก้อนนิ่วที่ตกตะกอนนะคะ อาจจะมีขนาดเล็กเท่าเม็ดทรายหรือใหญ่เท่าลูกกอล์ฟก็ได้นะคะจำนวนนะก็มีได้ตั้งแต่1ก้อนถึงหลายร้อยก้อนนะคะ หากมีขนาดใหญ่ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เราเกิดโรคมะเร็งถุงน้ำดีได้นะคะ อันนี้ก็เป็นpathology นะคะ หรือว่าเป็นพยาธิสภาพเนาะของผู้ที่เป็นโรคถุงน้ำดีอักเสบนะคะ อันนี้ก็เมื่อขยายด้วยกล้องจุลทรรศน์อีกเช่นกันนะคะ การตรวจวินิจฉัยก็ต้องใช้การตรวจ ในการพบแพทย์นะเฉพาะทางนะคะ เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยนะทำอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบนนะคะ จะเห็นรายละเอียดของก้อนถุงน้ำดีอย่างชัดเจนนะ ส่วนวิธีการรักษานะคะ เราก็ต้อง รักษาผู้ป่วยที่มีอาการจากนิ่วในถุงน้ำดีก็คือสามารถทำได้โดยการผ่าตัดนะเพราะต้องผ่าตัดเพื่อเอาถุงน้ำดีออกนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนนะ การผ่าตัดก็จะมีทั้งการผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องนะ อันนี้ก็คือเป็นผ่าตัดที่ใช้สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการอักเสบมาก แล้วก็ ถุงน้ำดีเนี่ยมันจะแตกทะลุช่องท้องและจำเป็นต้องพักฟื้นค่อนข้างนานนะคะ แล้วก็การผ่าตัดขนาดเล็กคือการผ่าตัดส่องกล้องนะคะ โดยคุณหมอก็จะเจาะรูขนาดเล็กบริเวณหน้าท้องด้วยเครื่องมือเฉพาะเนอะจากนั้นก็จะสอดกล้องเข้าไปนะคะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนในทุกมิติ แล้วก็จะตัดขั้วแล้วก็เลาะถุงน้ำดีให้หลุดออกนะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้แพทย์สามารถมองเห็นอวัยวะได้อย่างชัดเจนนะ แผลก็จะมีขนาดเล็กเจ็บน้อยนะคะ ลดโอกาสติดเชื้อผู้ป่วยฟื้นตัวไวนะคะ ไม่ต้องพักฟื้นนานนะคะ แล้วก็การผ่าตัดรักษาภายใน 72 ชั่วโมงนั้น หลังจากผ่าตัดเอาถุงน้ำดีออกไปแล้วนั้น ผู้ป่วยก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการย่อยอาหารนะ เพราะถุงน้ำดีนั้นเป็นเพียงที่เก็บที่พักน้ำดีนะ แต่ต้องลดของมันนะ เพราะว่าคนที่ตัดถุงน้ำดีออกไปแล้วเนี่ย ร่างกายก็จะย่อยไขมันได้ยากนะ ได้ยากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการทานก็ต้องเน้นผักปลานะคะ แล้วก็ เน้นพวกอาหารที่ไม่มีไขมันนะ สำหรับผู้หญิงที่อายุ 40 ปีขึ้นไปนะ เพราะเป็นโรคใกล้ตัวของผู้หญิงวัย 40 นะคะ ก็ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไม ถุงน้ำดีนิ่วในถุงน้ำดีนั้นพบมากในเพศหญิง เพราะว่าผู้หญิงวัย 40 ก็เพราะเป็นเพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนนะมีส่วนทำให้คอเลสเตอรอลในน้ำดีนั้นสูงขึ้นนะคะ ดังนั้นถ้าหากมีไขมันในเลือดสูง หรือว่าท่านที่ทานยาคุมกำเนิด ทานฮอร์โมนเป็นประจำทดแทนเป็นประจำนะคะ หรือว่าผู้ที่มีบุตรหลายคนนะ ท่านที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ โลหิตจางทาลัสซีเมียนะ ก็ล้วนแต่เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคถุงน้ำดีด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นหากท่านสงสัยก็ควรจะพบแพทย์เพื่ออัลตราซาวด์นะคะ การป้องกันโรคถุงน้ำดีนั้นก็สามารถทำได้โดยการดูแลสุขภาพให้แข็งแรง เลี่ยงของมันนะ ของทอดของหวานนะคะ แล้วก็ระวังอย่าให้คอเลสเตอรอลสูงนะ คอเลสเตอรอลในเลือดนะคะสูง แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์นะคะ โรคเบาหวาน โรคอ้วนเนี่ย เราต้องเว้น ต้องระวังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราต้องตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีนะคะหมั่นสังเกตความผิดปกติของร่างกาย หากมีอาการผิดปกตินะ หรืออาการที่ชวนให้สงสัยก็ควรรีบพบแพทย์ทันทีนะคะ ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้เพราะอาการอาจจะรุนแรงถึงขั้นถุงน้ำดีเน่าได้นะคะ ถ้าถุงน้ำดีแตกจนเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดนะ ก็อันตรายมากนะคะ แล้วก็จะลุกลามไปเป็นมะเร็งในถุงน้ำดีได้ในอนาคตนะ อันนี้นะคะ ดร.เจสก็แนะนำตัวช่วยเนาะ ตัวช่วยที่ ดร.เจสนั้น จำหน่ายมาแล้วนะคะ 30 ปีนะ ในสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ในเอเชียแปซิฟิกก็จำหน่ายมา 20 กว่าปีนะคะ ก็คืออาหารเสริมคอเลสเตอรอลบาลานซ์นั่นเองนะคะ เพียงวันละ 8 บาทนะ ลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจ แล้วก็ยังลดความเสี่ยงการเกิดนิ่วในถุงน้ำดีจากคอเลสเตอรอลสูงได้ด้วยนะคะ ซึ่งราคานั้นถูกมากเพียงวันละ 8 บาทเองนะคะ เรานั้นใช้จ่ายอะไรก็ใช้จ่ายกันได้ตั้งมากมายเนาะ อบายมุขต่างๆ เล่นหวย เล่นการพนันนะ อาหารที่ไม่มีประโยชน์นะ เราซื้อมาทานนะคะ เหล้า แอลกอฮอล์ บุหรี่ พวกนี้แพงกว่าวันละ 8 บาททั้งสิ้นเลยนะ อาหารเสริมตัวนี้เพียงแค่วันละ 8 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็สามารถช่วยลดความเสี่ยงได้นะคะ มีรีวิวเป็นประสบการณ์จากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์มากมายนะคะ ตัว ดร.เจสนะคะ หรือหมอเจสเนาะ ก็ จบการศึกษา วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะคะ จากประเทศสหรัฐอเมริกาเมืองโฮโนลูลูมลรัฐฮาวาย จบวิทยาศาสตร์สุขภาพด้าน nutrition นะคะ จาก Ashworth College นะคะ มลรัฐจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ในประเทศไทยก็จบแพทย์แผนไทย เภสัชกรรม แล้วก็เวชกรรมนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ศึกษาต่อนะ แพทย์แผนปัจจุบันหลักสูตรนานาชาตินะคะ ที่เมืองเซบูสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะคะ ก็ใกล้จะจบละนะ อีกไม่กี่เทอมนะคะ ก็จะจบแพทย์แผนปัจจุบัน Doctor of Medicine มาอีก1ใบนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสรับใช้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ท่านผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะคะ เพียงแค่เข้ามาฟังนะ เราก็ ขอขอบคุณทุกท่านแล้วนะคะ หากคุณรักสุขภาพเราก็คือเพื่อนกัน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะคลิปหน้าเนาะ วันนี้ก็ต้องขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ